ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยกันนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft ในเซิร์ฟต่อสู้กันนะครับ นี่แล้วนี่ก็คือหน้าตาของผมนะครับ ไม่ใช่ เดี๋ยวใส่เพื่อความเท่กัน อ้าว what the fuck มันใส่ไม่ได้ช่างแม่งเถอะ ก็เซิร์ฟต่อสู้เดี๋ยวผมจะทิ้งเขียนไว้ด้านล่างนะครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเดินผิดทางวะ มา เซิร์ฟนี้ก็อาจจะกระตุกหน่อยนะ เพราะว่ามันมีคนเล่นเยอะมากเลยนะครับ หาเซิร์ฟอันนี้ก่อน โอเคเรามาอยู่ในเซิร์ฟ เราสีแล้วมั้งเนี่ย เก็บของก่อน แหม่งเอ้ยมีแต่ของกากาไอ้ธนู อ้าวเราอยู่ฝ่ายสีแดงนะครับ ไม่มีแต่ของกากากว่ะ มันไม่มีดาบเลยมีแต่ดาบหินขี้เกิงว่ะ อืมไม่ค่อยมีของเลยว่ะ ตั้งแต่พวกมาก่อนตั้งแต่มันเจ้าไปแล้ว อืมรองเท้าครบละ ใส่ก่อน เฮ้ย what เฮ้ยมันใส่ได้ด้วยวะ ไม่เคยเห็นธนูใส่ได้ อ๋อ สุดยอดเลย ปกติมันใส่ได้แต่นี่มั้ง ว่านี้เป็นบั๊กหรือเปล่า ดาบก็มีแต่ดาบหิน ช่างแม่งเลย อืม ก็เซิร์ฟต่อสู้นี้มีคนเล่นเยอะ อย่างที่ว่ามันก็จะอาจกระตุกหน่อยนะครับ อืม อุ้ย มันต่อไม่ให้เราข้าม เอ้ย มันคุณตีนหนู อืม เราก็มีบล็อกไม้วะ ขอค้าก่อน ถ้าค้ามันจะได้เยอะ หนูค้าแบบเป็นคอมดีกว่า เอ้ย นี่มัน วี ไอ พี นี่หว่า พระเจ้า วี ไอ พี มึงจะต่อทำไม ไอ้ควยหมา อ๋อ กูก็มีธนูอะ ไม่เหรอ หาเถื่อน อืม อุ้ย อย่า อย่ายุ่งกับกู กูไม่ได้ทำความผิด อุ้ย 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 ใครตีกู What the ควย อุ้ย What the โอ้โห อืม เอาแค่นี้ก็พอละ หมวกกับรองเท้า อืมว่าแต่ทำไมมันใส่ไม่ได้ เอ้าเราก็ใส่ไปแล้วแต่ทำไม ทำไมมันยังอยู่วะ หรือว่ามีสองอัน สงสัยนี่คือบั๊ก ไอ้เหี้ยคนนี่มันบังวะ ลบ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  ลบ อือหือ โอ้โห สุดยอดครับ ถ้ามีหัวสีแดงนี่คือพวกเรานะ แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินไม่ใช่พวกเรานะ พวกเราจะตีกันไม่นานเนี่ยดู เนี่ยกดแล้วมันจะไม่ตีครับ ต้องตีแต่สีฟ้าเท่านั้นถึงจะตีได้นะครับ อืม ลองบุกเดี๋ยว อุ๊ยจุ๊ อุ๊ยจุ๊ มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย อุ้ย เหมือนจะโดนลุก เหมือนจะโดนบุก อุ๊ยจุ๊ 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 มันขังกู ช่วยด้วย ช่วยด้วย พวกกูช่วยด้วย นี่คือการหลบหนี วัด อ้าว ไอ้เหี้ยมันติด วัดเตอ เว้ย เอาแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง เอาแค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเผื่อฆ่าคนได้มันอาจจะดรอปของเพชรๆด้วย เงียบ มันไปไหนกันหมดวะ อ๋อ วัด ทำไมมันไปไหนกันหมดเนี่ย เซิร์ฟก็มีอยู่หลายคน อ๋อ มันมาแล้ว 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 เต็มตัวหันหลังแล้วก็วิ่งสิ อ้า วิ่งไม่ทันมันฆ่ากูก่อน อ้าว วัด กูยังไม่ตาย ใครตายวะ กูยังไม่ตาย กูรอดได้ไงวะ นี่บอกนะว่าเซิร์ฟหลุด โอเค เซิร์ฟหลุด เนี่ยคนเล่นเยอะมากครับ โอ้ย แม่งแย่งกันน่ะ โอ้ย โดนเบียด ไอสัตว์ยายา โอเค อ๋อ มันมีวิให้บอกนั้นกลัวของใกล้ๆเลย อืม เริ่มแล้วเหรอ ไอ้พวกควายวะ วิมันนับช้าจังวะ อุ้ย ดาบไดมอนด์ อ้าว สุดยอด ตอนนี้เอาหมวกเหล็กได้แล้ว เราต้องเอาของเทพๆเท่านั้น ดาบ ดาบทองเราไม่สน นี่เราเอาธนูนี่ อยากได้เกาะเกาะอยู่ตรงนี้ป่ะ วัดเอาค้างแป๊บอ๋อเอาธนูก่อน เวลาใครมาจะได้สอย อืม อืม หมดแล้วมั้ง ทำไมธนูแม่งเยอะจังวะ เอาตรงนี้ โอ้ธนูแม่งเยอะว่ะ อย่างนี้ยิงคนนี่ไม่ไม่อั้นเลยเนี่ย ยังไม่หมดเอาไม่ให้หมดแล้ว เออ นี่ธนูแม่งเยอะไม่เอาละเตรียมตัวละ ธนูแม่งเยอะจริงวะ ไอพวกควายเอ้ย นี่ต้องเจอกูนี่ ใส่รองเท้าเกาะหมวก อันนี้เหล็ก เออยังพอได้ ต่อไปก็อันนี้แล้วก็ธนู เดี๋ยวเดี๋ยวขอคาบล็อกไม้ก่อนเวลาเดินข้าม ค้าแบบนี้แม่งช้าวะ ต้องแบบคอมมันอาจจะไว อะ เฮ้ยสีแดงมี วี ไอ พี ด้วยเว้ย วี ไอ พี จะมีหมา ขอดูก่อนตอนนี้เราไม่อยากตายยิ่งมีของดีอยู่ อือหือ ตูดเป็นตูด อย่ามาผลักกู ขึ้นไป อืมตึ๊ก ตึ๊ก เฮ้ยตรงนี้มีของด้วยเชี่ย อดเลยมึงช่างแม่ง มาเลย โอ้โอ้โอ้ อย่าลืมสิเรามีธนู อืมสอยแม่ง สอยทุกเม็ด อืม ตอนนี้สีน้ำเงินยังมีคนบุกมาน้อยนะครับตอนนี้ต้องรีบบุก เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งอุ้ยมันมาแล้วมันมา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  อยากกินมาม่าเปล่า อุ้ย อุ้ยโอ้โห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 อย่าอย่าอย่าช่วยกูด้วยช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนโอ้ยสัตว์เอ้ย อ้าวเผลอกดออกอีกเย็ดแม่งค้างด้วยไม่ใช่ค้างรอก่อนเดี๋ยวรอสักพักนึง ก็อาจจะจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ไม่ได้แคสยาวขนาดนั้นนะครับ แต่มันช้าจังวะ โอ้ What What the fuck ขอตัดคลิปแป๊บ เออ มันก็มาครับ ประมาณสัก ประมาณสักหนึ่งนาทีกว่านะกว่ามันจะมา ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ เพราะว่า เออ เดี๋ยว วันนี้จะ cast ดี cast ฟีฟ่าสิบสองนะ เพราะว่า ฟีฟ่าสิบสองมันยังไง ลื่นนะครับ เดี๋ยวก็อัดคลิปเอาเอาคลิปนี้ลง YouTube เสร็จเดี๋ยวก็จะ cast อีกอันหนึ่งนะ เป็นฟีฟ่าสิบสอง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย